ครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับ ครับขณะนี้ก็เวลา 16.30 น.นะครับพี่น้อง FC มาแล้วนะครับ ลับเฉพาะวงในนะครับลาวพัฒนานะครับ ท่านอาจารย์อ.เวียงจันทน์เด้อพี่น้อง FC มาแล้วนะครับ เอาพี่น้อง FC รอคอยนะครับ รอคอยก็มาฮอดแล้วเนาะครับเนาะ เอาพี่น้อง FC เข้ามาเบิ่งผลหวยลาวออกซะก่อนนะครับ รอบที่แล้วเนาะครับเนาะ <coughs> ครับงวดที่ผ่านมานะครับ วันที่ 22 นะครับเนาะ วันที่ 22 นะครับ วันจันทร์ที่ 22 เดือนเมษายน 2567 ลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ 169490 ครับพี่น้อง FC 169490 เด้อนะครับ ครับเลขล่างนะครับออก 94 นะครับพี่น้อง FC ออก 94 นะครับเลขล่างนะครับ ครับผลของ <coughs> ผลงานนะครับรอบที่แล้วนะครับเนาะเลขวิ่งรูดเท่านั้นเด้อพี่น้อง FC ครับเพิ่นให้มานะครับ จับคู่กับพวกเขานะครับ ครับชุดจับคู่เพิ่นส่งให้ในกลุ่มไม่เข้านะครับ ครับแต่ว่าเลขวิ่งรูดนะครับ เข้าที่ 9 นะครับเนาะ9บน 9 ล่างนะครับพี่น้อง FC เอารอบนี้มาตัวใดเนาะครับเนาะมาเบิ่งมาชมไปนำกันครับพี่น้อง FC วันพุธนะครับที่ 24 นะครับ เมษายน 2567 อากาศร้อนครับพี่น้อง FC ครับออกไปทางใดบ่ได้นะครับร้อนแห้ง 40 กว่าองศานะครับ วันพุธที่ 24 ครับพี่น้อง FC รอบหน้านะครับเนาะ ท่านอาจารย์นะครับอ.เวียงจันทน์บอกว่า จะเปลี่ยน จากลับเฉพาะวงในนะครับ เป็นเลขมีที่มานะครับ เป็นเลขมีที่มาเนาะครับเนาะ ครับลับเฉพาะวงในนะครับ วงเล็บไว้ก่อนนะครับเนาะ ครับเป็นเลขมีที่มาเด้อพี่น้อง FC ต่อไปนะครับเพราะว่า ท่านอาจารย์เวียงจันทน์บอกว่ามันดังเกินไปนะครับ ครับรับเฉพาะนะครับบ่เขียนวงในนะครับพี่น้อง FC เอาพี่น้องเฮา FC เฮาเข้าใจดีเนาะครับเนาะ ครับ คำว่า มาแน่นอนนะครับอาจารย์ก็บ่เขียนคือเก่านะครับเอาตามที่เพิ่นบอกมาให้นะครับเนาะ เอาตามที่เพิ่นส่งมาให้เอาตามที่ เพิ่นบอกมานะครับพี่น้อง FC เอามาพี่น้อง FC มาลุ้นกันเนาะครับเนาะ เอาเป็นเลขวิ่งนะครับ วิ่งนะครับ วิ่งบนล่างนะครับ ครับพี่น้อง FC คงสิเข้าใจเนาะครับเนาะ ถ้าวื้อว้าเกินไปก็ดังนะครับเฮ็ดให้ตัวเลข บ่เข้านะครับ <coughs> ขาดเกินได้นะครับท่านอาจารย์เพิ่นบอกว่าเนาะครับเนาะ เขียนตัวใหญ่ๆพี่น้องเฮาตัวเดียวหรือบ่ ครับเพิ่นให้มาตัวเดียวนะครับ4ตัวเดียวครับพี่น้อง FC มา4ตัวเดียวนะครับ ครับตัวประกอบใบให้พี่น้องเฮานะครับพอเพิ่นส่งมานะครับเนาะ ตัวประกอบนะครับพี่น้อง FC ครับตัวประกอบนะครับตัวประกบก็ได้นะครับเนาะ เพิ่นเขียนว่ามาจังซั่นเฮาก็เขียนไปตามที่เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง FC มีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะตัวประกอบนะครับ เอาง่ายๆพี่น้อง FC ครับพี่น้องอยากได้ตัวเลขนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะของ ท่านอาจารย์เนาะครับเนาะอาจจะมีตัวอื่นมาเสริมนะครับ เพราะว่าตัวเลขตัวประกอบของเพิ่นนะครับ ช่วงประมาณ 17.30 นะครับเพิ่นสิส่งตัวเลขมาให้ใหม่ แต่เลขวิ่งของเพิ่นนะครับ ยังยืนยันอยู่ตัวเก่านะครับพี่น้อง FC ครับตอนนี้ก็มีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะให้พี่น้องเฮานะครับแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งถ้าชมไปนำกันนะครับ <coughs> ครับทางช่องนะครับ ทางแอปนะครับนำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ บ่ได้การันตีเด้อพี่น้อง FC ว่าสิมาบ่มาเพราะว่ามันบ่แม่นตัวเลขของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC เอาเลขมีที่มาเนาะครับเนาะ รับเฉพาะเลขมีที่มานะครับพี่น้อง FC ลาวพัฒนา วิ่งบนล่างนะครับ4ตัวเดียวครับพี่น้อง FC 4ตัวเดียวนะครับ เอาพี่น้องเฮ้าประกบเอานะครับ เอาเป็นใบให้มาแค่นี้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ รอบนี้นะครับ ท่านอาจารย์บอกว่านะครับเพิ่นอยากซอยนะครับเซียนนาดีสร้างพระเมียธรณีให้มันแล้วเสร็จนะครับเนาะ ครับหวังว่าคงจะมาแตกทั้ง3ตัวนะครับพี่น้องซี่เอาใบพี่น้องเฮาครับครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับ โชคมันไปน้ำกันกับลาวพัฒนา รับเฉพาะเลขมีที่มานะครับของท่านอาจารย์ อ.เวียงจันทน์นะครับเอาลืมใส่โลโก้เพิ่นนะครับ ครับสิเขาสิรุดนั่นนะครับ กับเบื้องไว้เป็นแนวทางด้วยพี่น้อง FC ครับสิเขาสิรุดนั่นกับ ทางช่องนะครับไม่ได้การันตีนะครับพี่น้อง FC เอาให้พี่น้องเข้าแคปหน้าจอหรอกะเชื่อนาดีกาที่ขอตัว พักผ่อนนะครับเพราะว่าอากาศร้อนแห้งนะครับ ครับออกไปไสบ่ได้นะครับพี่น้องที่ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ